Commix Store ครับ จบที่ 69,500 ได้หน้าตาแบบนี้ได้ Spec ยังไง ว่ากันไปทีละจุดเคสก่อนเลยนะครับ ภายนอก NZXT H7 Flow สี White Black สี White Black คือนอกขาวในดำ ถ้าเป็น white ล้วนมันก็จะเป็นขาวล้วน ถ้าเป็น black ล้วนมันก็จะเป็นดำล้วน แต่ถ้าเป็น white black ปุ๊บ ตามสไตล์ NZ อ่ะเขาก็จะเล่นขาวกับดำมาให้ นอกขาวในดำนะครับ CPU เป็น AMD Ryzen 7 9700X นะครับ Mainboard อ่ะ ไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่ตัวนี้ MSI X870-P Wi-Fi ข้อดีของพวก X870 เนี่ย ชุดภาคจ่ายไฟมันจะเยอะ แต่พอเป็นขีด P ของ MSI ปุ๊บ มันจะเป็นตัวที่ราคาไม่แรงไม่แพงมากนะครับ และตัวนี้มี Wi-Fi ด้วย โทนสีของบอร์ดรุ่นนี้ 870-P Wi-Fi มันจะเป็น PCB ดำ แล้วไอ้พวก Heat Sink ชุดภาคจ่ายไฟ MOSFET VRM ต่างๆ มันจะเป็นสีบรอนซ์เงิน เป็น silver เลยอ่ะ ไม่ใช่บรอนซ์เงินหรอก เป็น silver เลย ถ้าเกิดมองเผินๆ ไกลๆ มันก็ดูเข้ากับตัวเคสที่เป็นขาวดำได้อยู่นะครับ มันไม่ใช่ขาวนะ ในกล้องเนี่ยมันอาจจะสว่างโพลนไปหน่อย ในกล้องเห็นเป็นสีอะไร ขาวหรือเงิน สีเงิน อ่ะ เงินก็เงิน Heat Sink ครับ Cryorig หรือว่า Cryorig Monster XX พัดลม 2 ตัว พัดลมมีไฟเป็น ARGB นะครับ แล้วก็ตัวแรมอ่ะ KLEVV Bolt V Bus 6,000 32 กิก 16x2 SSD KLEVV เหมือนกันครับ C910 กี่เทนะ 2 เท พัดลมเติมในเครื่องเนี่ยทั้งหมด 4 ตัว ซึ่งของเดิมพัดลมเคสมีมาให้ 2 ตัว เดิมๆมันจะติดมาที่หน้า 1 หลัง 1 เราเอาพัดลมเดิมของเคสเนี่ยย้ายไปดูดออกข้างบนแทน ส่วนพัดลมที่เติมเข้าไปเป็นของ Arctic P12 Pro เข้าข้างหน้า 3 และไปใส่ข้างหลังดูดออกอีก 1 นะครับ เพราะฉะนั้นพัดลมเคสรอบนอกเนี่ยทั้งข้างหน้าข้างบนข้างหลังเนี่ยจะเป็นพัดลมที่ไม่มีแสงสีเลย เป็นดำล้วนนะฮะ ส่วนการ์ดจอครับ อ่ะ ตัวนี้คือ SAPPHIRE NITRO Plus 9070 XT ซึ่งการ์ดรุ่นนี้มีจุดเด่นคืออ่ะดีไซน์ของ Sapphire มันชัดอยู่แล้ว สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเครื่องนี้มัน clean ได้มากขึ้นก็คือในเรื่องของปลั๊กไฟเลี้ยงที่มันไม่ได้เสียบข้างๆแล้ว มันจะเป็นดีไซน์ของ cover ด้านข้างแทน ลมจะออกข้างๆนี้ แล้วก็ออกที่ด้านท้ายข้างบนของตัวการ์ดด้วยนะครับ แต่backplate มันสามารถเปิดได้เป็นแม่เหล็ก มันจะดูดแรงนิดนึง ผมไม่ค่อยมีเล็บ ผมก็ต้องใช้ไขควงเนี้ยค่อยๆ งัดดึงขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆ สไลด์มันออกมา แม่เหล็กดูดแรงมาก backplate ถอดได้ เปิดได้ และปลั๊กไฟเลี้ยงจะถูกเสียบอยู่ที่ตูดการ์ด 1 หัวเป็น 8 pin PCIe กับอีกหนึ่งสายที่คุณเห็นอยู่นี้มันเป็น Direct ARGB นะครับ Direct ARGB คืออะไร มันคือหัวสายที่เอาไว้เสียบพ่วงจากการ์ดจอ ไปเสียบลงบนหัว ARGB ของเมนบอร์ดเพื่อที่จะปรับไฟ ARGB ของตัวการ์ดตรงนี้ให้เป็นเอฟเฟกต์เดียวกันกับ โปรแกรมจากเมนบอร์ดโดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมของ Sapphire เลยในการปรับสีการ์ดจอ เปิดแค่ MSI Center ตัวเดียว คุณก็ sync Mystic Light ให้มันสามารถมาปรับไฟที่การ์ดจอได้ ถ้ามันยัง detect ไม่เจอ หมายถึงว่าโปรแกรมของ MSI หรือโปรแกรมของ Sapphire อาจจะยัง detect ไม่เจอในช่วงแรกที่ลง Windows ใหม่ ลงประกอบเครื่องใหม่ คุณอาจจะต้องมีการอัปเดตนู่นนี่นั่นให้ครบก่อนนะครับ มันถึงจะ detect เจอ เพราะเราเจอปัญหานี้ตอนแรกก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันปรับไม่ได้ แต่พออัปเดตไปอัปเดตมาอ๋อโอเค เจอแล้วตามปกติ นะครับ ตัวการ์ดมีค้ำการ์ดจอมาให้ด้วย เวลาติดตั้งยึดน็อตข้างหลังให้ดี แล้วก็พยายามดันตรงนี้ เห็นไหมครับไอ้ค้ำดานค้ำคานตรงเนี้ย ให้มันดันชิดตัวการ์ดไว้ให้ได้มากที่สุด แล้วค่อยไปขันล็อกข้างหลังให้แน่นอีกทีหนึ่ง รู้สึกว่าจะเป็น 3 ตัวป่ะยึดน็อตข้างหลังสำหรับค้ำการ์ด1 2 3 มองไม่เห็นหรอกนิ้วผมบังมืดด้วย ก็คือยึดทับ I/O ของตัวการ์ดไปเลย ซึ่งจริงๆอ่ะวิธีการยึดค้ำการ์ดแบบนี้มันเป็นวิธีที่โบราณแล้วนะ มันเอาไม่ค่อยอยู่ แต่ทำยังไงก็ได้ให้มันชิดมากที่สุดแล้วค่อยขันแน่นข้างหลัง ดันไว้มือหนึ่ง แล้วก็ขันแน่นทำยังไงก็ได้ให้มันชิดกันมากที่สุด แต่ถ้าเกิดเป็นยุคใหม่ๆนี้ หลายๆแบรนด์มักจะให้ตัวที่เป็นค้ำการ์ดแบบเสา เป็นแท่งแบบนั้นนะแข็งแรงกว่า แต่แบบนี้ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้ใช้ได้อ่ะหลังเครื่องข้างหน้าหมดยัง หมดแล้ว หลังเครื่องครับ power supply เป็น Silverstone DA 850 850 วัตต์ 80 พัทโก เป็นสายนิ่ม อึ๊บแล้วก็หลังเครื่อง NZ step เดิม มีร่อง มีเลน มาให้ล็อกสายเก็บสาย นะครับ มีตีนตุ๊กแกมาให้ในตำแหน่งที่ควรจะต้องใช้อันนี้เก็บหลบเข้าไปหน่อย ไม่ได้ใช้ปึ๊บ ปึ๊บปิดไปปิดไป เป็นแบบนี้ เท่าไหร่นะ69,000นิดนิด จบได้แบบนี้ ลืมปิด backplate การ์ดจอ ปิดกลับเข้าไป ค่อยๆวางเข้าไปนะครับ ค่อยๆไถเข้าไป เพราะแม่เหล็กมันดูดแรง เดี๋ยวมันจะเป็นรอย พอมันลงร่องปุ๊บก็ปุ๊บ เข้าที่ เป็นอันจบนี่แบบนี้ ดูเรียบๆ เข้าท่ามากเลย การ์ดจอทุกรุ่นทำแบบนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ต้องง้อ BTF เลยครับแบบนี้ อ่ะ ลองดูนะครับ อยากได้ feel ไหน ทักมาคุยกัน คอมิกรับจบทุกระบบเหมือนเดิมครับผม